วันนี้จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่มีความสงบ มีสีสันของความเป็นธรรมชาติอันสดใส มีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงาม วิถีชีวิตและจิตวิญญาณของชาวพะเยาจะก่อเกิดจากที่นี่ กว๊านพะเยา มุมมองด้านการท่องเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ ชมพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาดอยหลวง และชมพระอาทิตย์ตกน้ำกว๊านพะเยาที่สวยงามน่าประทับใจ และที่นี่ยังเป็นจุดก่อเกิดวัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม หนึ่งเดียวในโลก ก็คือ การเวียนเทียนรอบวัดติโลกอาราม กลางกว๊านพะเยา ประเพณีบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง การตักบาตรทางน้ำ การตักบาตรข้าวเหนียว ท่าเรือวัดติโลกอาราม สวยงามไม่แพ้แขวงหลวงพระบางของประเทศลาวเลยทีเดียวค่ะ ผักตบชวาถือกำเนิดจากแหล่งน้ำต่างๆ มักจะขึ้นปกคลุมแม่น้ำลำคลอง ทำให้ทัศนียภาพที่สวยงามหายไป จึงถือว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง ในอดีตเคยนำมาทำลายหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีวิธีใดที่จะกำจัดให้หมดลงไปได้ เพราะพืชชนิดนี้เจริญเติบโตได้เร็วมาก จนกระทั่งเกิดแนวความคิดที่จะนำวัชพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และได้เสาะหาพืชที่มีความคงทน และเมื่อนำมาทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วจะมีความสวยงาม จึงได้พบว่าผักตบชวาเป็นพืชที่มีความเหนียว คงทนและสวยงาม ผักตบชวามีอยู่มากมายในกว๊านพะเยา เหมาะที่จะนำมาเป็นวัตถุดิบในการถักสานหัตถกรรมผักตบชวา ที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงเวลานอกฤดูการทำนา ทำให้ประชาชนสามารถใช้ช่วงเวลาให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมวิถีชีวิตของประชาชน ให้รู้จักการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พึ่งพาตนเองได้ ขั้นตอนการผลิตผักตบชวาของจังหวัดพะเยา ก็มีขั้นตอนอยู่ดังต่อไปนี้ค่ะ ตัดต้นผักตบชวามาตัดใบและรากทิ้ง นำมามัดเป็นกำๆ กำละ 25 ก้าน นำไปตากแดด นำมาตัดเป็นเส้นตามขนาดที่ต้องการ หากต้องการสีสันก็จะนำไปย้อมสีตามความประสงค์ เมื่อย้อมเสร็จก็จะนำไปตากแดดให้แห้งสนิท นำมาขึ้นรูปตามแบบพิมพ์ที่ออกแบบไว้ ระยะเวลาในการผลิตงานหัตถกรรมผักตบชวา เป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการทำ 1 วัน อาจผลิตได้เพียง 1-2 ชิ้นต่อคนต่อวันเท่านั้น หรือขึ้นอยู่กับความชำนาญและประสบการณ์ของผู้ผลิต เมื่อจักสานเสร็จแล้วก็จะนำไปชุบยาเพื่อกันเชื้อรา ผสมกาวแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง พอแห้งแล้วก็นำมาทาวานิชเคลือบเงาให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น รูปแบบกระเป๋าต่างๆที่ได้จากการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว และพร้อมจะนำไปจำหน่าย เห็นไหมคะ ขั้นตอนการผลิตกว่าจะมาเป็นหัตถกรรมผักตบชวาอันลือชื่อของจังหวัดพะเยา ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ แม่บ้านรอบกว๊านพะเยาที่นี่ นอกจากจะช่วยพ่อบ้านทำไร่ทำนาแล้ว มีเวลาว่างนอกจากภาคเกษตร แม่บ้านที่นี่ก็จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชีพจักสานผักตบชวารอบกว๊านพะเยาจำนวน 5 ตำบล กว่า 40 กลุ่ม มีสมาชิกครัวเรือนแม่บ้านที่มีอาชีพจักสานผักตบชวากว่า 600 ครัวเรือนทีเดียว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มหัตถกรรมผักตบชวาเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ด้านการลงทะเบียนสินค้าโอท็อป การคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทย และที่สำคัญยังได้เชื่อมประสานระหว่างหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง สถาบันการศึกษา ในรูปของคณะกรรมการ KBO จังหวัดพะเยา ช่วยเหลือแนะนำฝึกอบรมด้านการวางแผนการตลาด การผลิต การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้สามารถสู่สากลได้ สร้างความยั่งยืนตามความนิยมของผู้บริโภค และสามารถสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ในชุมชนไว้เป็นอย่างดี ก่อนมาเป็นกลุ่มแปรรูปผักตบชวาป้าวาด ในช่วงปี พ.ศ. 2522 ได้มีนโยบายให้มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพชุมชน คือกลุ่มจักสานผักตบชวา และได้เชิญวิทยากรจากกรุงเทพ และวิทยากรจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในพระบรมราชูปถัมภ์มาเป็นครูผู้ฝึกสอน เริ่มฝึกทำหมวกเป็นอันดับแรก ต่อมาจึงเป็นตะกร้า กระเป๋า กระจาด รูปทรงต่างๆตามมา ซึ่งรูปแบบในการผลิตจะเป็นไปในลักษณะต่างคนต่างผลิตและจัดจำหน่ายเอง หรือไม่ก็นำไปฝากขายตามร้านขายของฝากที่ระลึกของอำเภอหรือจังหวัด จึงไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ต่อมาอุตสาหกรรมได้เข้ามาสนับสนุนโดยส่งวิทยากรเข้ามาดูแล ฝึกสอนกลุ่มเป็นเวลา 1 เดือน เมื่อปี พ.ศ. 2542 ได้มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อชุมชนพึ่งพาตนเอง ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้เข้ามาให้การสนับสนุนให้จัดตั้งกลุ่มแต่ละกลุ่มขึ้นมา เพื่อส่งผลิตภัณฑ์ไปคัดสรร 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ป้าวาดได้จดทะเบียนก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาในปี พ.ศ. 2542 ขณะนั้นมีสมาชิกกลุ่มประมาณ 20 คน ป้าวาดได้คิดค้นรูปแบบใหม่ จนได้รับการพิจารณาคัดเลือกหัตถกรรมผักตบชวา ให้เป็นผลิตภัณฑ์ในโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP จากนั้นทางรัฐบาลได้มีโครงการงบประมาณสนับสนุนเรื่องเงินทุนหมุนเวียน และจดทะเบียนเป็นกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ขึ้น คือกลุ่มสหกรณ์บริหารพัฒนาอาชีพสตรีเมืองพะเยา ในปี พ.ศ. 2544 ปี พ.ศ. 2546 ป้าวาดได้ส่งคัดสรร 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ได้ระดับ 4 ดาวในปีแรก และมีโอกาสได้ไปแสดงออกร้านที่เมืองทองธานี ในช่วงเดือนธันวาคม 2546 ทำให้ป้าวาดเป็นที่รู้จักและมีออเดอร์ทั้งในและต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันป้าวาดมีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ 40 คน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ป้าวาดเองได้มีแนวคิดริเริ่ม และมีความเห็นตรงกันว่าจะพัฒนาสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม เพื่อไม่ให้เกิดการลอกเลียนแบบโดยง่าย เพราะปัจจุบันตลาดมีความต้องการมากขึ้น เพื่อไม่ให้สินค้าล้นตลาด และถูกกดราคาให้ต่ำ เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้าแฮนด์เมด ซึ่งใช้ระยะเวลาในการผลิต และใช้ทักษะและประสบการณ์ในการผลิตสินค้า ทางร้านป้าวาดยินดีรับผลิตตามออเดอร์ และแบบที่ลูกค้าต้องการ และทางร้านป้าวาดยังได้มีการพัฒนาออกแบบกระเป๋าและผลิตภัณฑ์อื่นๆ จากผักตบชวา ให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ
กระเป๋าผักตบชวา ทำมาจากผักตบชวาวัตถุดิบในท้องถิ่น นำมาจากกวานพะเยาที่ไม่เป็นประโยชน์ ได้นำมาแปรรูปเป็นของใช้ได้หลากหลายชนิด ย้อมสีด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่น ดินโคลน ขมิ้น ครั่ง ยอดสัก ดอกอัญชัน ลูกมะเกลือ ไม้ฝาง เป็นต้น
ดีน่าใช้
แนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของป้าวาด เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิต ผู้บริโภค ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ขึ้นรา 100% สีไม่ตก ไม่ยุ่ยง่าย และประโยชน์ใช้สอย 6 ปี
ภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ
ก็สวัสดีเจ้า เจ้าเป๋นประธานกลุ่มจักสานผักตบชวาเจ้า บ้านเลขตี้ 13 หมู่ 8 ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาเจ้า ก็จะได้เล่าความเป๋นไปเป๋นมาของผักตบชวาสักหน้อยเนาะเจ้า เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็บ่มีคุณค่าหยังเนาะเจ้า เพราะว่าในกว๊านพะเยาก็รกรุงรังเหมือนเดี๋ยวนี้เจ้า แต่ก่อนนี่มันเป๋นผักตบเยอะ แล้วก็ต๋อนนี้เอามาทำเป๋นกระเป๋าหยังพวกนี้เจ้า เป๋นเครื่องจักสานของในครัวเรือน แล้วก็เป๋นตี้รับแขก เป๋นตี้ว่าเป๋นกระเป๋าทุกอย่างน่ะเจ้า เป๋นหมวก เป๋นกระเป๋าสตางค์ เป๋นผ้าน่ะเจ้า ทีนี้ก็เอามาทำเป๋นกระเป๋าหลายๆ อย่างนะเจ้า ก็ทำมาตั้งหลายปี๋แล้วเจ้า เพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่มีคุณค่าสักอย่างเลย แล้วก็เฮาก็มาเป๋นตี้ว่าทำเป๋นรูปแบบ เป๋นกระเป๋า เป๋นหลายๆ อย่าง แล้วก็เฮาก็ทำเป๋นด้วยความใจ๋ฮัก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตวยเจ้า ใจ๋นี่ฮักอยู่ เป๋นว่าเป๋นตี้ว่าเป๋นงานฝีมือ มันก็ละเอียดอ่อนอยู่เจ้า เพราะว่าจะหื้อจาวบ้านนี่มีอาชีพ มีรายได้เจ้า เพราะว่าป้าวาดนี่ก็ได้คิดค้นขึ้นมา แต่ก่อนก็สีธรรมชาติ สีบ่ดาย บ่ดายเนี่ยเจ้า สีแบบผักตบเนี่ยเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ได้ทำสีหลายๆ สีเจ้า สีธรรมชาติ เช่น ครั่งนะเจ้า ก็ย้อมด้วยสีแดง แล้วก็เม็ดผักปัง แล้วก็ดอกอัญชัน เฮาก็ย้อมด้วยสีม่วงเจ้า แล้วก็ดินโคลนเจ้า ก็สีออกมาก็ดีเจ้า กับไอ้ยอดสักเจ้า ก็มาทดลองย้อมดูก็ดี ก็เป๋นขึ้นจื้อนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ดี จื้อก็ทั่วประเทศแล้วเจ้า จื้อเสียงนี่ก็ว่ากระเป๋านี่ก็ขึ้นจื้อหมดแล้วเจ้า ต๋อนแรกก็บ่คิดจะทำเนาะ ทีนี้ก็มาเห็นฝ้าย เห็นฝ้ายแล้วก็เฮาก็ทำเป๋นแบบแปลกใหม่นะเจ้า เป๋นฝ้ายแบบนี้เจ้า ทีนี้เฮาก็มาผสมกับเส้นผักตบชวา แล้วก็มาทอ มาทอแล้วเฮามาเย็บเป๋นกระเป๋า ต๋อนนี้ยังบ่ได้ใส่สายเตื้อเจ้า เพราะว่าเฮาจะได้รูปแบบสวยๆ งามๆ เพราะต๋อนนี้ก็มีคนนิยมเยอะเจ้า แล้วก็เฮามาทำหลายๆ แบบหลายๆ สีเจ้าเนี่ย เพราะว่ามันจะเป๋น นวัตกรรมใหม่ อยู่บ่ดายบ่ค่อยได้เจ้า จะคิดแบบออกเรื่อยๆ ทีนี้ก็คิดได้ก็มาทำเป๋นผ้าปูโต๊ะเจ้า ผ้าปูโต๊ะเนี่ยเจ้า ก็อันนี้ก็เป๋นผสมผักตบชวาเจ้า เนี่ยเป๋นฝ้ายผสมกั๋นเจ้า เพราะว่ามันจะได้มีคุณค่าขึ้น ฝ้ายก็คือฝ้าย ผักตบก็คือผักตบ ถ้าเฮามาทำบ่มีนวัตกรรมใหม่ บ่มีความสร้างสรรค์นี่ก็มันก็เป๋นไปบ่ได้เจ้า เพราะว่ามันจะมา ผักตบก็คือผักตบเนี่ยนะเจ้า มันกลุ่มอื่นมันก็เป๋นผักตบบ่ดายนะเจ้า ของป้านี่จะคิดสร้างสรรค์อยู่ใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ เจ้า
ครับ
ทำปี๋ต่อปี๋เลยเจ้า
ครับ
ทำเป๋นผ้าปูโต๊ะอย่างพวกเนี้ยเจ้า ของในด้านก๋านฝีมือ ก๋านออกแบบ ก๋านจักสานพวกนี้เจ้า ก็อยากหื้อว่าก๋านพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ต้องออกแบบอยู่สม่ำเสมอเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้มันก๋านพัฒนาไปไก๋แล้ว เฮาก็ต้องพัฒนารูปแบบกระเป๋า จากวัยรุ่นเถิงคนทำงานนะเจ้า แต่ว่าหื้อได้รูปแบบตี้ว่าคนใจ๊ไปแล้ว หื้อมีความทน แล้วก็ก๋านบูผ้าบูหยังนี่ เฮาก็ต้องทำแบบหื้อทันสมัยเจ้า แต่ใจ๋บ่นิ่งเจ้า เพราะว่าจะทำอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าได้ทำแล้วก็มีความสุขเจ้า
ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love OTOP Love love OTOP เรามาช็อปใช้ของไทย I love OTOP Love love OTOP เรามาช็อปใช้ของไทย